กิจกรรมการประกวดการนำเสนอผลการดำเนินงาน และสื่อวีดิทัศน์ ผ่านกระบวนการ Event Management วันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
เยาวชนบ้านเราไม่มีโอกาสได้แสดงความสามารถ เรามีความคิดว่าเราจะทำยังไงดีฮะจะดึงเยาวชนยังไงให้มาอยู่กับเราแล้วเราก็จะพัฒนาในหนทางที่หนีจากยาเสพติดหรือว่าสิ่งที่ไม่ดี เราก็ใช้ศิลัตเนี่ยเป็นตัวพัฒนาบุคคล
โครงการพัฒนาภาวะผู้นำเยาวชนต้นแบบสู่การเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 บนฐานกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์แบบมีส่วนร่วมระหว่างภาคีเครือข่ายใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
ต่างๆในการทำลายผ้าแบบใหม่นะคะซึ่ง
พื้นที่ชุมชนหาคนคนหนึ่งค่ะ ที่ยังคงอนุรักษ์
ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์นินุสรามินทราศักดิ์ค่ะ หัวหน้าโครงการพัฒนาภาวะผู้นำเยาวชนภายใต้กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นะคะ หรือที่เราเรียกว่า เยาวชนคิดดีภูมิปัญญาดีซีซั่น2นะคะ ในปีนี้ก็เป็นปีที่2นะคะที่เราได้จัดกิจกรรมสำหรับเยาวชนในครั้งนี้นะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะข้อแตกต่างจากปีที่แล้วนะคะ เราได้มีการพัฒนากระบวนการในเรื่องของการจัดทำสื่อเทคโนโลยีเพื่อเสริมภาพลักษณ์ให้กับพื้นที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ โดยที่ ในส่วนที่ผ่านมานะคะเราก็เห็นว่าภาพลักษณ์ของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีลักษณะของความน่ากลัวเกิดเหตุความรุนแรงต่างๆ หลาย ๆ ด้านนะคะ โดยในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ เราได้นำพลังของเยาวชนนะคะ ไปพัฒนาในส่วนของการเสริมองค์ความรู้ในเรื่องของสันติวิธีนะคะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการผลิตสื่อ การแยกแยะสื่อปลอมต่างๆ และก็สื่อจริงนะคะ โดยที่เยาวชนนะคะก็มีการใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็รวมทีมนะคะเข้ามาสมัครในโครงการในซีซั่น2ในครั้งนี้นะคะ เลยทำให้เราได้มี 15 ทีมนะคะที่เป็นตัวแทนของผู้นำเยาวชนในการที่จะไปปฏิบัติโครงการต่างๆ ลงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยยึดหลักเอาฐานภูมิปัญญาของในพื้นที่มาพัฒนาในมุมมองของเยาวชนให้เกิดความทันสมัย และตอบโจทย์กับ เยาวชนและคนรุ่นใหม่ได้นะคะทั้งให้กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เราจะเห็นถึงภาพของความน่ารักระหว่างคนทุกช่วงวัยทั้งในเรื่องของ กลุ่มของเยาวชนคนรุ่นใหม่และกลุ่มของ คนรุ่นเก่าที่มีเป็นผู้ทรงความรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาได้มีกิจกรรมร่วมกัน ถือว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ได้แก่ทีม
รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่เราได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ
พวกเราขอให้คำมั่นสัญญาว่า พวกเราจะทำต่อไปไม่มีวันหยุด และจะทำวันพรุ่งนี้ให้ดีกว่าเดิม พวกเราเยาวชนคิดดีภูมิปัญญาดีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมจะรักษาและสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบต่อไป
รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่ทำให้หนูเนี่ยได้มีโอกาสต่อยอดกับบุคคลคนหนึ่งธรรมดาที่ทำให้เขาได้มีรายได้เพิ่มเติม
รุจก็เชื่อว่าทุกคนตรงนี้เป็นเยาวชนนะครับรุจเชื่อว่าเยาวชนทุกคนไม่ใช่ว่าเป็นแค่เยาวชนที่ดีเท่านั้นนะครับในฐานะที่เราเป็นเยาวชนนะครับเราต้องนำความรู้ความสามารถศักยภาพของเรานะครับมาพัฒนานะครับชุมชนบ้านเกิดของเรานะครับและก็ยังสามารถที่จะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับให้อยู่คู่กับชุมชนตลอดไปครับขอบคุณครับ